สำหรับวันนี้นะคะนะคะคุณครูจะพามาชมบ้านกะเหรี่ยงนะคะ บ้านกะเหรี่ยงยุคใหม่ค่ะ ยุคใหม่ยังไงดูเสาบ้านซะก่อนนะคะอ่าผ่านมาค่ะจะเป็นประตูนะคะทางเข้านะคะ ตอนนี้ค่ะเอ่อประตูเนี่ยนะคะ เปิดไปปุ๊บเพราะอะไรไหมเพราะว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จค่ะผู้ชมอ่ะลักษณะบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมีไม้เห็นไหมคะเออระแนงไม้แบบนี้ค่ะไม้จริงนะคะ พวกเรานี่เลยอ่าเดี๋ยวเราจะได้นั่งที่ขอนแก่นกันนะคะ เอาละข้างบนค่ะเป็นยังไงบ้างอ่ามาดูกัน ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ ขึ้นไปได้เลยนะคะ อันนี้ยัง กำลังสร้างนะคะ นี่ค่ะ ไม้ของเรานะคะ เป็นแบบธรรมชาติจริงๆนะคะต้นไม้ แล้วก็ไม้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 แล้วก็ไม้นะคะ ปลูกเป็น บ้านนะคะเดี๋ยวมีโอกาสนะคะ ก็มาพัก รับประทานอาหารที่นี่แล้วก็มาเที่ยวที่นี่นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวครูก็จะ สอบถามนะคะคนในพื้นที่ว่า อ่าที่นี่มีอะไรน่าเที่ยวที่นี่มีอะไรเอ่อเป็นจุดเด่น แล้วก็ที่นี่มีอะไรให้เราได้ช่วยนะคะอ่าดังนั้นนะคะ ไปทั่วไทยนะคะ <laughs> ไปทั่วไทย แล้วก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์นะคะ อ่า บนแม่หลุกนะคะ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โอเคค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ถอดแว่นสักหน่อย